สวัสดีครับ มาถ่ายมืดๆกันหน่อย อันนี้ เป็นต้นกล้ากระท่อมเนาะ ต้นกล้ากระท่อม ชำได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง สั่งทางออนไลน์มา ของเราเพาะชำเองจากเม็ด ทำได้ คือทำไม่ได้แหละทำแล้วตายหมด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำอย่างดีนะดูแลอย่างดี ใช้ครีมคีบอย่างดีอะไรอย่างดี4 ใบก็ยังตายเกลี้ยงไม่เหลือ ก็เลยต้องสั่งออนไลน์มาแบบนี้มา อันนี้ก็ เอามาปลูกแล้วเนาะ มาปลูกแล้ว แล้วผมก็ตัดยอดตั้งแต่20 เซน เนี่ยตัดยอด กะให้มันต้นมันเตี้ยๆถ้าสูงขึ้นไปก็จะเก็บไม่ได้ แต่ถ้ามันสูงขึ้นไปหรือมันโต เส้นผ่าศูนย์กลาง สัก20 เซนแล้ว ไม่รู้ความสูงมันจะสูงอีก20 เซนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็ทดลองดูก่อน เดี๋ยวมันยังไงก็จะทำคลิปให้ดูอีกที ทำไมถึงปลูกเม็ดเพราะว่าผมปลูก อย่างตอกระทุ่ม <laughs> ก็ไม่สำเร็จนะ ไม่ค่อยจะขึ้นน่ะ ก็มี ที่มีกิ่งชำ กิ่งชำก็ อาจจะดีหน่อยกิ่งชำกับกิ่งตอนนะเนาะ แต่ ต่อเสียบยอดตอกระทุ่ม ของผมทำไม่ได้ผลเฉพาะผมนะทำไม่ได้ผล ผมเลยต้องเปลี่ยนมาเอาเม็ด เพราะว่ามันไม่ค่อยขึ้นน่ะ ซื้อมา10 กว่าต้น ตายเกือบหมดแล้ว ก็เหลือเฉพาะที่ มีรากแล้วสั่งมา10 กว่าต้นเหมือนกันแต่รู้สึกจะไม่ค่อยงามนะออกเหมือนกันโต ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมาลองทดลองดูเม็ดก่อน อันนี้เป็นต้นกิ่งชำอ่ะ ก็ ดีระดับหนึ่ง กิ่งชำ ปลูกไว้ เดือนกันยาเนาะหลายเดือนแล้วเหมือนกัน ก็ได้แค่นี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวยังไง ผมปลูกเม็ดยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกที ว่า เม็ดเป็นยังไงเนาะความคิดของผมก็คงต้องใช้เม็ดแหละ เพราะอย่างอื่นมันทำไม่ได้ผลน่ะ จะยอมแพ้ ก็ยังไม่ยอมแพ้ยังอยากจะทำอยู่ แต่ก็ทดลองเม็ดอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงต้อง เลิกปลูกแล้ว <laughs> คงปลูกมากๆไม่ได้คงจะปลูกน้อยๆสำหรับกินนะได้นะ นี่ก็กะปลูกสัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งให้อีกสัก30ต้นหรือเปล่า ที่ชำไว้แล้วก็มีอยู่30ต้นว่าจะลงอีกสัก60ต้นน่ะ แต่ก็ไม่รู้จะได้ผลไม่ได้ผลเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีครับผมขอบคุณมาก ครับแค่นี้นะครับ